ไอ้อันนั้นโน้เดี๋ยวหรอกไอ้ไหนล่ะ ไม่ต้องก็ได้
เอาคลิปก็ได้
ไอ้ที่เขาเดี๋ยวหรอก
สวัสดีนะครับวันนี้วันที่30นะครับ วันพุธนะครับกันยายน 2563 นะครับวันนี้เราจะมาแพ็คสมุนไพรให้ลูกค้านะครับเราจะจัดส่งสมุนไพรนะครับวันนี้ก็มีอาการก็ไส้เลื่อนแล้วก็ ปวดท้องน้อยแล้วก็ไต นะครับแล้วก็ไทรอยด์แล้วก็โรคเกาต์นะครับท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับอยากทานสมุนไพรหรือว่าจะรักษานะครับด้วยวิธีทางเลือกสุดท้ายด้วยการทานสมุนไพรนะครับเรายินดีจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ ไม่ว่าท่านจะนะครับรักษาที่ไหนมาไม่หายหรือว่าหาหมอแล้วไปโรงพยาบาลฉีดยานะครับทานยากลืนแร่ทำทุกอย่างแล้วไม่หายนะครับลองโทรมาปรึกษาเราได้นะครับที่ 084 749 2667 นะครับด้วยประสบการณ์ที่เคยนะครับรักษาหรือว่าจัดสมุนไพรให้ลูกค้าหรือว่าผู้ป่วยทุกท่านนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ บางคนหลงทางนะครับกว่าจะหายนะครับก็ใช้เวลานานนะครับก็ อย่าลืมนะครับสนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ
เป็นจังไป
เราจะสมุนไพรให้ตามอาการ ของลูกค้านะครับ เรามีทั้ง โอนแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณ 5 ท่านนะครับประมาณ 7-8 ชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีคนนะครับขอบคุณลูกค้าเดิมนะครับที่สั่งทานแล้วอาการดีขึ้นสั่งต่อนะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆนะครับได้จากการแนะนำของผู้ป่วยที่เคยทานแล้วหายนะครับต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับอย่าลืมทานดีก็ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสมุนไพรจากธรรมชาติ 100% ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการรักษานะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับสวัสดีครับ